วันนี้เราจะมาสอนทำอันนี้นะครับอ่ะที่ผู้ชม ก็รอกันไว้ว่าทำอย่างไรนะครับบางคนไม่คอมเมนต์อะไรมาเลย ผมจะสอนทำดูนะครับอ่ะตอนแรกเราก็ สอนทำอันนี้นะครับที่ว่า ผมจะทำนะครับอ่ะเนี่ยก่อนแรกเราเอายางมามัดก่อนข้างในก็จะมีเมสอยู่นะเมสเยอะพอสมควร เรามัดข้างบนโลงก่อนนะครับแล้วก็ข้างล่างก็มัดแบบนี้นะครับ อย่าให้เข้าไปข้างในนะครับขอไปด้วยนะครับถ้าว่า กล้องมันแสกๆอะไรไม่รู้นะครับไม่ค่อยชัดเลยนะครับอ่ะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย อ่ะมาตรงนี้เราจะเอาติดชื่อ ติดชื่อ แล้วก็ตรงนี้เราตั้งใส่ใส่ไฟกระดาษลงไป ใส่อะไรก็ได้นะ ลองทำกันก่อนแรกนะเราต้องวัดก่อนอ่ะนี่ วัดให้ดีแล้วก็ตัดให้ดีตรงนี้เกินมาสักนิดนึง นะกดไลค์ด้วยนะครับนะนี่เราจะได้มาเป็นแผ่นนะครับ ทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมผู้ชมก็ อ่ะ ตอนต่อไป เรามาวาดกัน นี่เราจะเขียนนะ นะ เราจะเขียนตามนี้เลยเพราะว่าไม้ที่อยู่ในกล่องโลงนี้เมื่อวานนะครับ อ่ะ ก่อนแรกเขียนเราก็ต้องมีสีด้วยแล้วก็ผมจะใช้สีดำนะครับ เราจะเขียนนะ อ่ะเขียนตรงนี้ว่า มรณะ อ่า เสร็จนะครับ ข้างๆจะตกแต่งอะไรก็ได้นะครับนะเอาเราทำแบบนี้ไปเสร็จแล้วแล้วก็ผมจะมาตกแต่งกัน มีเสียงลมขอไปด้วยนะครับมันเพราะว่าผมเปิดพัดลมอยู่โอเค นะ ตกแต่งนิดหน่อย ตกแต่งนิดหน่อยนะครับผู้ชมมันบังขอไปนี่นี่มันต้องมีสีเหลืองอะไรก็ได้นะครับตกแต่งเป็นว่ารูปอะไรนะครับแต่โกตรงนี้ที่วางลงนะครับก็ห้ามไปตกแต่งมันนะครับเพราะเราจะวางลงนะครับทำไมน้ำจะมองไม่เห็นเราจะไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับก่อนเราจะไปเผาเราจะเอาวันนี้เผาไปก่อนนะครับนะ นะเดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวเราอันนี้ไปเผาก่อนอันนี้ไม่เผานะครับวันนี้ว่าเพิ่งทำมาใหม่มันเสียชีวิตเมื่อวาน อันนี้อ่ะ อันนี้ก็เมื่อวาน เมื่อวานนะหรือว่าต้องเผาพร้อมกัน นะไม่เป็นไรเนี่ยเราเผาอันนี้ก่อนเพราะอันนี้ก็ทำก่อน แล้วก็จากนั้นเราก็พร้อมใส่ลงอ่ะใส่ลงแค่นี้ยังไม่จบนะครับ ใส่ลงไม่จบแล้วก็เราต้องมีกล่องกระดาษ เล็กกับใหญ่ไม่เป็นไร จากนั้นเราก็หยิบกรรไกรของเรามา ตัดแบบนี้ลงไป พอขาดเสร็จแล้วใช่ไหมเป็นแบบนี้แล้วก็ตัดให้มันป้ายเล็กๆอ่า ผมมีถังขยะด้วยนะครับเวลาทำอะไรนะครับมันจะสกปรกนะครับอ่ะ เราได้ประมาณนี้เราก็เขียนชื่อเลย ผมจะเขียนคำว่าแมสร้อยล้านปีปึ๊บพอเราเขียนแล้วนะครับแมสหนึ่งร้อยปี เพิ่มปีไปสักหน่อย อ่า หนึ่งร้อยปีแล้วจากนั้นเราก็เอาลงมานะครับเอาลง เราจะให้หันด้านไหนด้านซ้ายด้านขวาผมก็ให้หันมาตรงนี้นะครับก็ เราใส่ ก็ตอนแรกเราถอดยางนี้ออกอ่า ถอดแล้วก็อันนี้ใส่ลงไปนะครับ อืม ทำต้องพยายามนะครับ ปึ๊บอ่ะใส่แบบนี้นี่เองง่ายๆจากนั้นล้อมกลวมอันนี้ได้ รวมยาง อย่าให้มันยางอย่าให้ยางเข้าไปข้างในนะครับโอ้โห อันนี้ทำยากอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่มากไม่มาก บางคนน่าจะปกติอยู่เหมือนกันหรือว่าบางคนจะน้อยอ่ะได้ใจมาประมาณนี้ แล้วก็กระตอสองนี่เราลองวางดูก่อนอ่าเราวางก็เป็นแบบนี้กระตอสองคือเรามีกล่องกระดาษอีกหนึ่ง อีกจำนวนหนึ่งนะครับ อ่ามีจำนวนหนึ่งต่อไป แล้วก็วาดเทียน ขั้นตอนแรกเราต้องเอาอะไรก็ได้ ตรงนี้เราจะวาดเทียนกันนะครับ เทียนสองเส้นนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่รู้ขอไปด้วยนะผมบอก นี่ เอาดูตามอันนี้เลย นี่นะครับวาดอันนี้นะ เป็นสิ่งของกล่องกระดาษนะครับคลิปนี้โอเคไปขออนุญาตตัดคลิปก่อนโอเคเราจะวาดเทียนนะครับเอาถ้าผู้ชมไม่เห็นสีเหลืองขอไปบางคนจะเห็นนะครับอ่ะ วาดเทียนเสร็จแล้วก็ตัดตามรอยนะครับตัดกันเลยขอไปด้วยนะครับตอนนี้ก็มีเสียงหมาเห่านะครับ เห็นไหมดูดิ นี่นะครับผู้ชมเทียนเราก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็มาสอดกันนะครับโอเคป๊ ไม่ไหวเลยโอเคนะครับหลังจากผมทำเทียนเสร็จแล้วจากนั้นเราก็มาวาดสิ่งนี้กันสิ่งที่ผมจะวาดคือสิ่งนี้อันเดียวพอนะครับเราจะน่าจะใช้อันเดียวโอเคพร้อมพร้อมพร้อมทำสิ่งนี้เสร็จแล้วตัด เราได้สิ่งนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เราจะใส่ในนี้กันเราจะใส่ตรงนี้กัน เราจะใส่ตรงนี้กันเราจะใส่ฝั่งนี้กันนะครับ นี่นะครับเราใส่เทียมนี้แล้วนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับโอเคคลิปหน้าก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย